ทนายอั๋นบุรีรัมย์เปิดเส้นเงินที่กกตรับเงินจากกลุ่มฮั้วสวสีน้ำเงินที่อำนาจเจริญ เป็นจำนวนเงินเกือบล้าน งานนี้หลักฐานชัดเจน อาจมีคนต้องถูกดำเนินคดีเสียแล้ว ทั้งคดีอาญา หรืออาจจะต้องโดนกันแบบยกชุด สุดกันไปเป็นแถบ ลองไปฟังทนายอั๋นบุรีรัมย์แฉหลักฐานต่อหน้าสื่อกันดีกว่าครับ
สื่อมวลชนครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์มือปราบสวน้ำเงินมือปราบเขากระโดง วันนี้มีอยู่สองประเด็นที่ต้องมาที่ ดี เอส ไอ แห่งนี้ประการแรกครับผมมาถามหาอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือพี่แพรเนี่ยนะนะครับมาถามพี่แพรว่าพี่แพรเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่อย่างไรนอกจากตัวผมจะถามพี่แพร ก็มีคนฝากถามพี่แพรครับเมื่อวานนี้ผมได้ไป มีโอกาสไปเจอกับบุคคลท่านหนึ่งก็ฝากมาถามแบบนี้พี่แพรเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เอาละนะครับกรณีของ พยานปากเอก ตัวย่อออ่างที่จังหวัดขอนแก่น มาให้การ ในคดีฮั้วเลือกตั้งสวในประเด็นที่เป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งในคดีนี้นำสู่การที่ ดี เอส ไอ ไปแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเงินกล้องวงจรปิดรวมถึงหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นจนทำให้รู้เครือข่ายทราบเรื่องของฮั้วกระบวนการฮั้วเลือกตั้งสวในทุกๆมิติ แต่สองสามวันที่ผ่านมาปรากฏ นะครับตามที่สื่อมวลชนทราบก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาบุคคลดังกล่าวพร้อมกับคนอีกคนหนึ่งครับ มาให้การ เพิ่มเติมทำนองว่าจะกลับคำให้การเดิมที่ตัวเองเคยให้การไว้ ในประเด็นที่เป็นสาระสำคัญอย่างยิ่ง ผมมาบอก ดี เอส ไอ บอกว่าพฤติการแบบนี้มันทำให้องค์กรเสียหายให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการตามกฎหมาย แจ้งความเท็จ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานว่ากันไป นี่มันจะทำให้รักษาไว้ซึ่งเกียรติคุณขององค์กร ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นองค์กรไม่กี่องค์กรในหน่วยงานของรัฐที่สังคมประชาชนเคยให้ความไว้วางใจและให้คะแนนตามโพลสูงสุด เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็จึงถามไงครับว่าวันนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เปลี่ยนไปแล้วหรือยังพี่แขกเปลี่ยนไปแล้วใช่หรือไม่ นะครับต้องดำเนินการจัดการก็ทำหนังสือ ยื่นถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มารับนะครับเอาละเรื่องที่สองสำคัญครับไหนไหน ไหนไหนก็ไหนไหน ไหนไหนคดีมันคดีฮั้วเลือกตั้งสวมันจะจบไปแล้วนี่ไม่ว่าในส่วนกกตจะล้มผมเชื่อว่าภายในปีนี้จะยกคำร้องนะ ไหนๆ ดี เอส ไอ ก็จะล้มเหมือนกันครับท่านอธิบดีพูดเองว่าสอบมาพันกว่าปาก ไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่ ไหนๆก็ไหนๆเปิดไปเลยวันนี้คือ อี พี แรกคือ อี พี แรกเดี๋ยวมีต่อยาวๆผมมีหมดใน ดี เอส ไอ มีอะไรผม เออไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันผมอาจจะมีหมด ไหนๆ ดี เอส ไอ ไม่เปิดกกตไม่กล้าเปิดผมจะเปิดวันนี้คือ อี พี แรกและสิ่งที่อ่ะเด็กวันชาวมาหันอ่ะพี่จับ สิ่งที่ผมจะพูดทั้งหมด วันนี้อยู่ภายใต้ สิ่งนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่า statement หรือเส้นทางการเงิน ผมอธิบายแบบนี้เดี๋ยวสูงขึ้นอีกนะ อ่ะช่วยไปอยู่ เอาอันนี้วางไว้ก็ได้พี่ถือให้หน่อย เอาลำโพงวางไว้แล้วมาถือนี่นะอ่ะ เห็นนะครับเห็นไหม ผมจะพูดแบบนี้ นะครับนี่คือแผนผังเส้นทางการเงิน ในคดีเลือกตั้งสวที่เกี่ยวข้องในจังหวัด อำนาจเจริญเฉพาะเส้นเงินหมายถึงอะไรครับหมายถึงมันยังมีข้อความการสื่อสารทางโทรศัพท์เองข้อความเด็ดโทรศัพท์เนี่ยนะนะครับหรือข้อความพูดคุยไม่เอามา เฉพาะยกเฉพาะเส้นทางการเงินมานะครับนี่คือเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอำนาจเจริญทั้งหมดแต่ยังวันนี้ไม่ลงรายละเอียดผมโฟกัสตรงนี้ โฟกัสอยู่ตรงที่กกต รับเงินจากคนที่ถูกดำเนินคดีผู้เลือกตั้งสว จำนวนเงิน แปดแสนหกหมื่น บาทผมวันนี้จะโฟกัสตรงนี้ ผมเริ่มจากแบบนี้ ในจังหวัดอำนาจเจริญครับเขามีขาใหญ่อยู่คนหนึ่ง ขาใหญ่เนี่ยเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองสีอะไรก็ไม่รู้และขาใหญ่มีคนอยู่สองคนครับซึ่งเป็นผู้ช่วยมือซ้ายมือขวามือซ้ายเนี่ยนะครับอาชีพขายหมูไม่รู้ว่าเป็นสวหรือไม่เป็นไม่รู้ว่าอาชีพอะไร หมายถึงว่าเคยมีอาชีพขายหมูนี่คือมือซ้ายมือขวาก็คือคนนี้นะครับคนนี้ครับคนนี้ คนนี้เนี่ยผมจะอธิบายลักษณะประวัติ สักหน่อยสั้นๆจะบอกว่าเป็นมือขวาของขาใหญ่อำนาจก็ว่าได้ครับเป็นเสมือนบัญชีม้าคนถือบัญชีทำบัญชีให้กับขาใหญ่ที่อำนาจเจริญนะครับเป็นนักปัจจุบันเป็นนักการเมือง หลังจากนั้นอีกสามวันผมมาที่ ดี เอส ไอ ขอให้ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ หลังจากนั้นถัดไปอีกประมาณสักเดือนหรือสองเดือนครับผมได้รับสายโทรมาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ให้ผมมาให้ปากคำจนนำสู่การที่ผมนำสวสำรองมาให้การและแตกขยายออกไปเจอ พยานต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับและหลังจากที่ผมมาแล้วเนี่ยนะครับคนที่ชื่อออ่านที่อยู่ขอนแก่นที่มากลับคำให้การนี่แหละเขาก็มา ดี เอส ไอ หลังจากผม นะครับหลังจากนั้น ดี เอส ไอ เราคงทราบดีใช่ไหมครับบวกกกต ทำคดีฮั้วเลือกตั้งสวในนามของคณะอนุไต่สวนวินิจฉัยที่ ยี่สิบหก มีกกตบวก ดี เอส ไอ และบวกพนักงานอัยการเขาไปทำการสอบสวน นะครับเขาไปทำการสอบสวนไต่สวนที่อำนาจเจริญลงพื้นที่ไปพร้อมกันหมดเลยนะไปพร้อมกันเลยนะครับทั้งกกต ดี เอส ไอ แต่ไปสอบอีท่าไหนก็ไม่รู้ไปได้ไปเสียกัน ไม่ได้หมายถึงมีเซ็กกันนะแต่ไปได้ไปเสียยังไงไปสอบปากคำไม่ได้เปล่าครับกลับมาได้เงินมาแปดแสนกว่าบาทกกตคนนั้นตัวย่อ ชื่อสุ สุอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตำแหน่งพนักงานสืบสวนและไต่สวนประจำกกต ตัวย่อว่าสุ รับเงินครั้งแรกเจ็ดเมษายนเจ็ดเมษาหกเจ็ดสามหมื่นบาท นะครับโทษทีหกหมื่นบาทสิบสองเมษาสองหมื่นสิบเก้าเมษาสองหมื่นยี่สิบสามสองหมื่นรวมกันแล้วเนี่ยนะครับแต่ก้อนโตอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่หนึ่งมิยอหกเจ็ดได้รับมาห้าแสนสองหมื่นบาทรวมเบ็ดเสร็จกกตคนนี้ได้เงินจาก มือซ้ายขาใหญ่อำนาจเจริญทั้งสิ้นหกแสนแปดแสนหกหมื่นบาท เกิดอะไรขึ้น กกต จะต้องทำหน้าที่ ด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมจัดการเลือกตั้งก็ต้องสุจริตเที่ยงธรรม สอบสวนไต่สวนก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานไม่ต่างอะไรกับพนักงานสอบสวนเหมือน ดี เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นพนักงานสอบสวน สอบไปเรียกไปรับเงินไปโอเคละเรื่องนี้ มันไม่จบอยู่ที่นี่ครับไอ้คนได้คนไม่ได้อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันและท้ายที่สุดครับกกต กกตด้วยกันนะกกตด้วยกันไปร้องสอบวินัย ไอ้คนที่ได้เงินเนี่ยตัวย่อสอเสือสูตรเนี่ย ปรากฏกกตยกคำร้อง เกิดอะไรขึ้น ถามว่ากกตย่อมาจากอะไรเลยแหละ เอาละผมอาจจะ ให้ความเป็นธรรมกับกกตในขณะที่กกตยกคำร้องเพราะกกตไม่มี statement ถามว่าทำไมกกตไม่มี statement ซึ่งตัวเองมีอำนาจทำไมไม่ขอ statement จากธนาคารเขาเล่าเพราะตัวเองก็ถือเป็นผู้มีอำนาจในการสืบสวนตามกฎหมาย จะไปเรียกได้ยังไงเพราะถ้าเรียก statement จากคนนี้มันก็เจอกันทั้งโยงอะดิ ซึ่งกกตไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นแน่นอน วันนี้ผมจะตั้งคำถามไปถึงกกต เอาละอย่างที่บอกนะวันนี้อาจจะแค่น้ำจิ้มวันต่อไปผมจะเอาคนนี้นะครับมือซ้ายของอำนาจเจริญโยงไปหาพรรคการเมืองโยงไปหานอหนูนอหนูนอหนู อี พี หน้าเจอกันผมมีทุกอย่างผมย้ำว่าพวกคุณมีอะไรผมอาจจะมีอย่างนั้น ไม่ใช่ยุคที่กระทรวงเกษตร ไม่ใช่ยุคที่สตช หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะอยู่ๆไฟไหม้แล้วทุกอย่างมาลายไปไม่ใช่มันเป็นยุคดิจิตอล ผมย้ำว่าคุณมีอะไรผมก็มี สุดท้าย ที่ ดี เอส ไอ มีหนูนะครับผมรับจำกัดกำจัดหนูให้ฟรีนะครับมีนะครับมีหนูไม่มีอันขอบคุณฮะ
ที่ค่ะพยานที่ คนนี้ค่ะที่กลับคำให้การมีแรงจูงใจ ที่เราได้รับทราบข้อมูลมาว่าทำไมถึงรับ
ตอนนี้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในคดีส่วนตัวเขาด้วย นะครับและก็อยู่ในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดกลับคำเรารอดกันหมดคุณก็รอดด้วยแต่ถ้าคุณเดินหน้าไม่รู้คุณจะรอดหรือเปล่าเกิดศาลไม่ให้ให้คุณรอดอย่างเงี้ยนะเพราะการกลับคำให้การแต่ว่าคุณก็อยู่ในกระบวนการเบี้ยกับเขาด้วยนี่ นะครับก็เป็นสองแรงจูงใจสำคัญที่ผมเชื่อว่าอาจไม่รวมถึงกล้วยเลยนะนะครับที่ทำให้เขามากลับคำให้การ
และทีนี้ในการกลับคำให้การตรงนี้ค่ะคนนอกจากทนายหาเสียงสามารถที่จะไปดำเนินให้ให้ดำเนินคดีได้ไหมว่ากลับคำให้การหรือว่า ดี เอส ไอ จะต้องเป็นคนดำเนินคดี
ดี เอส ไอ ครับ ดี เอส ไอ อยู่แล้ว ดี เอส ไอ อยู่แล้ว
ที่ว่า ดี เอส ไอ จะดำเนินคดีหรือไม่
ถูกครับวันนี้มาเรียกร้องให้ ดี เอส ไอ ต้องทำนะครับคุณสงสารเจ้าหน้าที่เขาไหม เจ้าหน้าที่คนที่ทำเส้นเงินเนี่ยนะ ทราบว่าทำงานถึงตีสองตีสาม จ้างเอาซอร์สมาทำนักศึกษาฝึกงานไม่ได้เงินพิเศษหรอกครับ ผมทราบมานะนะครับผมก็เคยมาดูพูดตรงๆภาษาชาวบ้าน นะครับสงสารคนเหล่านั้นไหม หรือว่าผู้บังคับบัญชาผู้บริหารดีเอสไอห่วงแต่ตัวเองหรือเปล่า
พยานคนนี้เป็นพยานของฝั่งไหน หรือว่าเป็นพยานของฝั่งไหน
ไม่ไม่ถึงคนไหน
ที่กับคำให้การ
ไม่อันนี้ต่างอันนี้ต้องแยกกัน คนที่กลับคำให้การเนี่ยก็คือคนที่อยู่ขอนแก่น แต่วันนี้ผมมาแฉคนที่อยู่อำนาจเจริญและโอนเงินให้กกตคนละประเด็น
ไม่ได้เป็นทีมที่มาแบบทนายตั้งแต่แรก
ไม่คนพวกนี้คือปฏิปักษ์ต่อผมอยู่แล้วคนละส่วนกันผมพาพยานที่ภาคใต้ เอ่อแล้วแล้วแล้วภาคกลางนั่นนะครับพามาสองคน
แล้วไอ้พวกเส้นเงินต่างๆทนายทราบมาจากไหน
เออก็เหมือนคล้ายๆกับตอนนั้นผมทำคดีทนายตั้มตื่นมาเนี่ยมีคนเอาเอกสารมากองไว้หน้าห้องผม นะครับแต่ว่าเอกสารเป็นคนเชื่อเนี่ยนะผมก็เนี่ย นะ นี่คือ statement หลักฐานวิทยาศาสตร์หนีไม่ได้ และไม่มีใครเคยทำแบบนี้ผมก็ถึงได้บอกว่านี้ไหนมันจะตายกันแล้วมันจะจมกันแล้วมันจะมะลายกันไปแล้วผมขอทำหน้าที่แทนเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รวมถึงกกตผู้ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นตัวแทนของพวกเขานะครับเราเหนื่อยกันมากแล้ว
statement เนี่ยเป็นการโอนในช่วงเวลาไหน
มีหมดเลยนะครับก่อน ขณะและหลังเลือกตั้ง อย่างที่บอกนะเอาเฉพาะว่า คือไม่มีใครพูดแน่นอนก็คือกกตได้รับเงินจากกลุ่มหัวเนี่ยนะครับเอาล่าสุดก้อนใหญ่คือหนึ่งมิยหกเจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
พอความรู้เรื่องของเส้นเงินแล้วเนี่ยมันก็คือเจอผลกันว่ามันน่าจะเป็นค่าอะไรเพราะมันตั้งแต่ก่อนเรื่องแล้วก็หลัง
ใช่ครับมันมันหนีไม่เอาเอาอย่างนี้ผมถามว่า กกตระดับ ซี เจ็ด เนี่ยนะพนักงานสอบสวนสืบสวนไต่สวนประจำกกตเนี่ยนะนะครับคุณไปรู้จาก เออ เขาเรียกอะไรมือซ้ายของขาใหญ่อำนาจเจริญได้ยังไงถึงถึงขั้นโอนเงินให้กันเกือบล้านบาท เขาก็เล่นมุกป สี่ ป ห้า ไปนั่นแหละนะครับ อ่าไหนๆก็ถามผมเล่าให้ฟังนะครับมันมีการโอนเงินประมาณสักสามหมื่นสี่หมื่นให้กับเอ่อสวนะสวนะให้สวด้วยกันในช่วงก่อนมาโหวตในรอบประเทศแล้วกกแล้ว ดี เอส ไอ บวกกกตคณะนี้ไต่สวนที่ผมเนี่ยนะครับสอบไปเขาถามว่าท่านสว ตอนแรกเรียกท่านสวทำไปทำมาเรียกคุณป้า คุณป้าเงินค่าอะไร เขาบอกเออพวกเราอยู่ที่ หนองคายก็จะรวมเงินไปซื้อวัวซื้อควายที่ฝั่งลาวมันถูกแล้วมาขายในประเทศไทย อาจจะเล่นมุกกันอย่างนั้นก็ไม่ว่านะครับ
ขนาดตอนนี้คือมันมีพยานกลับคำให้การคนนี้ไม่ใช่รายแรกด้วยก่อนหน้านี้ก็มีเออก่อนหน้านี้ก็มีมันจะกลายเป็นโมเดลใหม่ไหมเพราะพอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บเนี่ยคนเหล่านี้ก็พลิกคำให้การไปเลย
สองคน ถูกต้องครับถูกต้องครับผมผมบอกว่าการกลับคำให้การก็ดีมันไปสอดรับกับคำพูดของระดับผู้บริหารองค์กรบอก หนึ่งพันสองร้อย รายชื่อที่สอบมาไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยที่พี่แพรพูดเนี่ยนะขออนุญาต มันก็ตอนนี้นะครับผมก็พูดอยู่เสมอย้ำพูดคำนี้หลายคำว่าการมาของรัฐบาลชุดนี้จะมาแบบไม่เสียเปล่านั่นหมายถึงว่าเขาไม่ชะลอคดีผู้เลือกตั้งสวและคดีเขากระโดงจะไม่มีคำว่าชะลอครับมีแต่จะต้องล้มจะต้องล้มไหนๆมาแล้วไม่เสียของ นะครับนี่คือการนำร่องทุกวิธีทางในการนำสู่จะล้มคดีผู้เลือกตั้งสวแต่ผมถึงบอกไงผมก็ทำใจแล้วเหมือนกันผมถึงจะเอามา เนี่ยขาข้างหนึ่งผมก็ติดคุกแต่ผมผมไม่ได้กลัวอะไรนะครับแฉกันให้หมดไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มันเป็นการ discredit พนักงานสอบสวนคดีพิเศษไหมพี่มองยังไงเพราะว่าตอนเนี้ยพอ ดี เอส ไอ เจอแบบเนี้ยก็ต้องสั่งฟ้องคดีพนักงานสอบสวนรายงานข้อเท็จจริงก่อนว่าชุดไหนลงไปสอบคำให้การครั้งแรกของพยานว่ายังไงบ้างแล้วกลับคำให้การยังไง พี่พี่มี
ประเด็นกลับคำให้การใช่ไหม
ใช่ที่อันล่าสุด
เออแน่นอนที่สุดครับไม่ได้มาสอบที่ไหนหรอกเขาเดินมาที่นี่แหละเท่าที่ทราบนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะนะครับผู้ชายร่างใหญ่วัยสูงวัยไม่ได้เดินมาที่ ดี เอส ไอ คนเดียวนะเขามาพร้อมทนายความนะมาพร้อมทนายความยังไม่ จบที่สองคนเขายังมียังมีพนักงานอัยการมาร่วมประกบ ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้คนเดียวหลายคนและมีกกตอีกนะ จะอ้างว่าเอ่อทำไปโดยถูกข่มขู่ล่อลวงยังไงนะครับคุณไม่ได้ถูกควบคุมตัวคุณไม่ได้ถูกหมายจับศาลไม่ได้ศาล ดี เอส ไอ ไม่ได้ขอศาลออกหมายจับคุณเดินทางมานะครับประสงค์จะให้การเป็นพยานและขอกันตัวเองเป็นพยานนะ นะครับอ้างไม่ได้หรอกนะครับดังนั้นวัดใจอยู่ที่ ดี เอส ไอ ว่าจะทำอย่างไรนะครับสิ่งที่ ดี เอส ไอ จะทำ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรีบตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วรีบไปดำเนินคดีแจ้งความอย่างที่บอกแจ้งความเท็จเลยให้การต่อเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมที่เป็นเท็จต้องทำอย่างนั้น
และสำนวนที่ไปกกตตอนนี้พี่อ่านมันยังไงบ้างเพราะว่าเขาตั้งคณะอนุชุดยี่สิบหกมาเพื่อตรวจสำนวนคณะที่สิบหกเออถูกไหมแล้วตอนนี้คือมันค้างหรือว่ามันอุปสรรคยังไง
มันลดตั้งแต่ชั้นพี่แหวงมาแล้ว หมายถึงยังไงกลุ่มพวกนี้ฉลาดแต่ผมก็ตามทันในชั้นของพี่แหวงเขาเรียกว่าทำสำนวนป่าหน้าเพื่อเสนอกกตในชั้นพี่แหวงฉลาดครับในชั้นในชุดที่สี่เนี่ยนะแบ่งออกสำนวนเนี่ยนะครับเกือบแปดหมื่นหน้าแบ่งออกให้คนให้คนสี่ให้คนสี่ชุดแต่ละชุดเสนอความเห็นไม่ตรงกัน นั่นหมายถึงไม่เป็นเอกเทศแล้ว ก็เปิดทางให้พี่แหวงจะสรุปสำนวนไปยังกกตว่าสำนวนคดีนี้เป็นอย่างไรมันส่อล้มมาตั้งแต่ชั้นพี่แหวงพอมาชั้นอนุวินิจฉัยมันก็จะทำแบบนั้นนะครับเอาความเห็นที่แบบไม่ได้เป็นเอกเทศก็ไม่ได้โง่ถึงขั้นจะหักไปทั้งคณะเพราะมันมีหลายคนที่ทำครึ่งหนึ่งว่า ผิดครึ่งหนึ่งว่าถูกพอมาถึงกกตใหญ่ง่ายเลยครับอ้าวสำนวนไม่เป็นเอกเทศสรุปฝั่งนี้บอกผิดบอกให้ยกคำร้องอีกฝ่ายบอกให้ส่งศาล ก็เลยง่ายที่กกตจะยกคำร้องนะครับไม่มีทางอื่นเลยผมฟันธงล่วงหน้ายกคำร้องและมันมีเรื่องที่ผมผมรู้สึก เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะถ้ามันเป็นจริงเขาบอกว่าหมอเกศสอว่าศาลฎีกาจะยกคำร้องแต่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อไม่มีทางนะครับเพราะคดีนี้ผมไล่บี้กกตเองกับมือผมกล้าพูดเต็มปากขออนุญาตแล้วกันนะครับขอกันกินมากกว่านั้นไม่ว่ากันนะถ้าหมอถ้าหมอเกศไม่มีผมถ้าไม่มีผมคดีหมอเกศไม่ไปศาลฎีกาแน่นอน
คณะกรรมการชุดใหญ่จะต้องมีการหมายว่าความเห็นน่ะเขานับสัดส่วนยังไงพี่ว่าจะส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อความจริยธรรมหรือว่าอะไร
เกินครึ่งใช้วิธีการโหวต
ถูก
โหวต
มันมีกี่คนบอกเยอะไหมในใน
เจ็ดคน
เจ็ดคน
อ่าคะแนนเท่าไหร่สี่สามก็ไปได้แล้ว
แต่ว่าพี่มองว่าอาจจะมีการล็อบบี้ยิสในชั้นนั้นได้ใช่ไหม
ก็ก็อย่างที่เรียนว่ามันมาตั้งแต่ชั้นของพี่แหวงแล้วครับพอมาอนุวินิจฉัยก็จะเป็นเหมือนพี่แหวงพอไปกกตชุดใหญ่ก็เหมือนพี่แหวงวันนี้อำนาจเต็มวันนี้อำนาจเต็มยังคงอยู่ที่แม้ว่าท่านท่านเปาหน้าดำ นะครับจะหมดอำนาจวาสนาลงแต่ว่ารักษาการและรู้ไหมว่าสองคนที่มาทดแทนเนี่ยนะ คุณอิทธิพรบุญประคองและคุณทิติเชษฐ์เนี่ยนะครับก็ว่ากันว่าไปจิบน้ำชาที่เขากระโดงมาแล้วนะเออไปดื่มน้ำมนต์โทษทีอืม นะก็เดาไม่ยากว่าจะออกมาอย่างไร
มีการวิเคราะห์ไหมคะว่าการเดินหน้าเรื่องของการตรวจสอบคดีของสวเนี่ยมันจะไป ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนจนกว่าสวชุดนี้จะหมดสมัยไปคะ
ไม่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 เขาไม่เล่นเกมนั้นเขาจะล้มในสิ้นปีนี้ เออแล้วถามว่าพวกเราทำยังไงในฐานะที่เป็นประชาชนโดยเฉพาะคนที่ผมทำเรื่องนี้มาทำได้สองส่วนครับผมก็คือจะเดินฉายสายแฉเส้นเงินแฉหลักฐานที่เป็นสิ่งวิทยาศาสตร์ และอีกขาหนึ่งครับผมก็วัดใจเหมือนกันสสเพื่อไทยนะเออไอสิ่งที่ผมมีเพื่อไทยหรือ เออฝ่ายค้านก็น่าจะมีเหมือนที่ผมมีนะครับคุณก็ทำหน้าที่คุณเป็นสสทำหน้าที่ในสภาผมไม่ใช่สสแต่เป็นตัวแทนแต่เป็นผู้แทนประชาชน นอกสภาก็ทำในสิ่งที่แบบนี้นะครับก็เดินคนละขากันไป
พี่อ่านนะวันนี้คือทางพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเองเขาก็ยังไม่มีมติเลยว่าจะยื่นซักฟอกรัฐบาล เพราะเขาอาจจะรอวาระสามของรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยพี่พี่พี่มองยังไงเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยถูกฟีดไว้เลยพวกคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจ
เออ ผมคุยเรื่องนี้กับกับอดีตเพื่อนเก่านะครับในในใน คนในระดับที่เป็นคนที่รู้เรื่องมากๆของพรรคประชาชนก็แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตสรุปแบบนี้นะครับพรรคประชาชน เอ่อ ที่เสี่ยงเสี่ยงมาทั้งหมดเนี่ยนะ นะครับเพียงแค่ไปขอดูไพ่ใบสุดท้ายของน้ำเงินเพียงแค่ว่าเขาอยากโชว์หล่อ ไม่มีหรอกเขาอยากใช้สโลแกนที่เขาเคยพูดบอกว่าพูดแล้วทำไม่ว่าจะเป็นแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่นี่นั่นแล้ววันนี้เป็นไงครับเขาไม่เอาแล้วฉบับของคุณเนี่ย นะไม่มีแล้วสสรเขาจะตั้งกรรมาธิการกรรมาธิการ แก้ไขร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาจากไหนมาจากสวบวกสส ตราบใดที่มีคำว่าสวขึ้นหน้าประเทศนี้ชิบหายแน่นอน จะเอาอะไรอีก วันนี้เท่ากับว่า ผมก็ต้องเรียกร้องให้กับภาคประชาชนครับวันนี้คุณตื่นได้แล้วพอได้แล้วจบได้แล้วชัดดาวได้แล้วไปถอดปลั๊กได้แล้ว นะ
มีในส่วนไหนไหมพี่แบบมีใครให้พยานหลักฐานอะไรบ้างไหมที่แบบมองว่าอันเนี้ยน่าจะใช้ใช้งานได้จริงๆล้มล้มช้างได้เลย
ผมมีหมดแล้วผมมีหมดแล้วผมพูดว่าผมมีหมดแล้วแต่ว่าวันนี้เป็น อี พี แรก นะครับ ผมมีหมดแล้วนะครับและประการสุดท้ายผมฝากไปถึงคนที่อยู่เนี่ยนะครับเยื้องๆกันเนี่ยนะกระทรวงยุติธรรม นะครับท่านเอ่ออะไรนะท่านท่านเลขาโฆษกชื่ออะไรนะ
ท่านสุภชัย
สุวชัยใจสมุทรนะครับที่เจอกันวันที่สิบห้าธันวาคมผมฟ้องกลับแน่มาฟ้องผมว่าผมหมิ่นประมาทนะครับที่ผมไปท้าดีเบียดเออะไรเอจัดหนักแน่ผมผมฝากแบบนี้นะครับถ้ายังไม่รู้จักผมพอไปถาม อดีตสว เอ่อทนายอะไรเนี่ยนะ ซื้อ ธันวาที่ศาลอาญาวัดกันเอาสนุกนะผมฟ้องกลับแน่ เป็นนัดไต่สวนมูลฟ้อง เขาฟ้องผมผมไม่เคยฟ้องใครผมทนายอันบุรีรัมย์ไม่เคยฟ้องหมิ่นประมาทไม่เคยฟ้องปิดปากใครและไม่เห็นด้วยนะครับเว้นแต่ใครฟ้องผมก่อนแล้วผมจัดนะครับยี่ห้อทนายอันบุรีรัมย์ภาษาอีสานเขาเรียกโสตายไม่ได้กลัวอะไรนะครับ มีหนูไม่มีอันอีกรอบขอบคุณครับ
มีมีกรณีไหน
หนึ่งกรณีที่ ผมไปบอกว่า เขาเนี่ยเป็นทีมทนายทีมกฎหมายเขากระโดงก็เขาไปโผล่หน้าที่เขากระโดงในวันที่อะไรนะมีทนายความคนหนึ่งไปด่าภูมิธรรมว่ามึงเอ้ยสาเถียเสียเถียวันนั้นเนี่ยแล้วทนายที่วาเออโทษทีทนายที่วานั่นแหละแล้วก็มาขอโทษคุณภูมิธรรมวันนั้นเขาก็ปรากฏตัวอยู่ใน อยู่ในวง เอ่อเอ่อประชุมตรงนั้นด้วย นะครับและผมก็ท้าดูเดชอ่ะมันจะเป็นไรอ่ะนะครับภาษาอีสานเขาบอกแทงคิงคือทำตัวใจอ่อนอย่างนั้นเหรอนะ ครับขอบคุณมากครับ